เออเมื่อกี้เราเกือบไม่รอดแล้วว่า
โอ้ใช
ใช่น่ากลั่วมากที่ระเบิดลงตุ้มนะโอ้เกือบไม่รอดแล้วอะ
น่ากลัวมาก
ใช่เลยถ้าเราทั้งสามคนแบบไปอยู่ในสถานการณ์จริงๆอ่ะมันจะแบบน่ากลัวขนาดไหนมันแบบมีแต่เสียกับเสียค่าคนน่ะ
ใช่สงครามนี่ไม่มีอะไรดีเลย
โอ้ยระเบิด
แล้วก็
เนาะ
ด้วยอ่ะ
เลือดเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ใช
ใช่
่
พี่ก็เหมือนกัน พี่ก็ไปสงครามมา แต่ว่าไม่ใช่สงครามแบบที่พวกน้องเจอนะ
ยังไงอ่ะ
ของพี่เนี่ยเป็นสงครามทางความคิดทางจิตใจ เมื่อกี้พี่เจอเยอะมากทั้งความวิตกกังวล ความเครียดสะสมหลายอย่างเลย แต่สุดท้ายเนี่ยพี่ก็เจอทางออกมันที่เราเนี่ยถือทางออกเป็นแสงสว่างของเราในวันนี้ นั่นก็คือพระคัมภีร์นั่นเองนะคะน้องๆแสงสว่างของเราก็คือพระคัมภีร์นั่นเอง ไม่ว่าเราจะเจอเรื่องราวอะไรมากมาย ในปัจจุบันเนี่ยเราคงไม่ได้สู้รบกันทางกำลังอย่างเดียว เมื่อกี้ที่พวกพี่3คนนะคะ ไปฝ่าฟันกันมา โอ้โห มีทั้งระเบิด มีทั้งเลือดหลายๆอย่างนะคะ แต่ว่าปัจจุบันนี้เรากำลังสู้สงครามฝ่ายวิญญาณนั่นเองค่ะ ก็คือเป็นมารนะคะ วนเวียนดุจสิงคำรามอยู่รอบๆนะคะน้องๆเราไม่สามารถมองเห็นได้ว่ามันอยู่ตรงนี้ หรือมันอยู่ตรงนี้ นะคะ แต่ว่ามันก็วนเวียนอยู่รอบๆตัวเรา แล้วทางเดียวนะคะ ที่เราต่อสู้กับมันนั่นก็คือใช้พระวจนะธรรมของพระเจ้านั่นเองผ่านทางพระคัมภีร์ของเรานะคะ ที่เป็นความจริงทุกตอนนะคะน้องๆเหมือนกับเรื่องราวของผู้ชายคนนี้ที่เราจะได้เรียนวันนี้นะคะ นั่นก็คือใครนะน้องๆจะต้องตั้งใจเรียนนะคะ แล้วเราก็จะเข้าไปพบกับช่วงต่อไปค่ะน้องๆน้องๆคะก่อนที่เราจะไปช่วงต่อไปนะคะ พี่ๆขอย้ายกลับโซนเดิมกันสักนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะขออนุญาตนะคะ เก็บอาวุธของเรานะคะ เพื่อที่จะสะดวกนะคะ ในการทำอีกหลายๆอย่างนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทักทายน้องๆนะคะ พร้อมกับแนะนำตัวกันนะคะ มานะคะ สวัสดีค่ะ พบกับเราในรายการ Sunday School Farm Church Online พบกับเราในซีซั่น 2สวัสดีค่ะ พี่การค่ะ
สวัสดีค่ะพี่กอย่าค่ะ
สวัสดีค่ะพี่โฟกัสค่ะ
สวัสดีค่ะพี่แอนนาค่ะ
วันนี้นะคะเราก็มาในธีมทหารกันเลยนะคะ เป็นแบบโอ้โห soldier นะคะ เมื่อกี้น้องๆก็ได้คงได้เห็นฉากที่พี่ๆเนี่ยได้ไปฝ่าสงครามนะคะไม่ว่าจะเป็นสงครามจริงๆ
สู้
หรือว่าสงครามทางความคิดนะคะ เพราะฉะนั้นบุคคลที่เราจะเรียนนะคะ ก็เกี่ยวกับเขาเนี่ยได้ไปทำการรบมากมายหลายครั้งเลยนะคะ จะเป็นใครนั้นน้องๆก็ต้องรอติดตามนะคะ แล้วก็ตั้งใจเรียนห้ามออกไลฟ์สดเลยนะคะ แล้วใครที่เข้ามาแล้วเนี่ยก็รายงานตัวเข้ามาใต้คอมเมนต์เลยนะคะ เดี๋ยวจะมีแอดมินนะคะ คอยกดหัวใจนะคะ คอยกดไลค์ให้ก่อนเราจะไปเริ่มทุกอย่างนะคะ พี่การอยากจะอธิษฐานขอการทรงนำจากพระเจ้าร่วมกันนะคะ ร่วมจากการอธิษฐานค่ะขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงประทานให้เราทุกคนได้มีชีวิตใหม่ขึ้นค่ะแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงอวยพรต่อสติปัญญาในการที่จะเรียนพระคำของพระองค์ให้เรื่องราวในวันนี้ที่จะเป็นบทเรียนในการสอนน้องๆและคุ้มครองสุขภาพร่างกายของเราทุกๆคนด้วยให้อยู่ในอ้อมพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าอวยพรเราและสถิตอยู่กับเราต่อทั้งวันนี้อธิษฐานฝากน้องๆทุกคนไว้กับพระองค์และทีมงานทุกคนไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนน้องๆคะบทเพลงที่เราจะมาเต้นนมัสการพระเจ้าในวันนี้นะคะนั่นคือบทเพลง Super Hero นั่นเองค่ะพร้อมแล้วนะคะลุกขึ้นมาแล้วก็เต้นนมัสการพระเจ้าไปพร้อมๆกันนะคะผู้ปกครองนะคะก็สามารถถ่ายรูปบุตรหลานของท่านได้เลยนะคะเดี๋ยวเราก็จะขึ้นบนเพจของเราให้แบบนี้นะคะ ค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะเราไปเต้นพร้อมกันเลยค่ะ โยกย้ายพร้อมๆกันนะคะไม่ต้องบินมาจากฟ้า
ไม่ต้องบินมาจากฟ้าไม่ต้องต่อสู้เราร้ายไม่ต้องแปลงตัวแปลงกายไม่ต้องมีเวทมนต์ใด
ไม่ต้องมีเกราะเข้มแข็ง
ไม่ต้องมีเกราะเข้มแข็งไม่ต้องมีดาบเรืองแสงไม่ต้องพิทักษ์โลกา ไม่ต้อง
พร้อมยิงนะคะ
มีอาวุธใด
แค่รักพระเจ้า
แค่รักพระเจ้าด้วยทั้งหัวใจ ยอมเชื่อฟังและทำตา
แค่รักทุกคน
ม แค่รักทุกคนเหมือนรักตนเอง ยอดมนุษย์ตัวจริงใช่
เริ่มค่ะ
เลยไม่ใช่นิยาย
เดี๋ยวเราจะทำไปพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะคะ ไม่ต้องบินมาจากฟ้า
ไม่ต้องบินมาจากฟ้าไม่ต้องต่อสู้เราร้ายไม่ต้องแปลงตัวแปลงกายไม่ต้องมีเวทมนต์ใด ไม่ต้องมีเกราะเข้มแข็งไม่ต้องมีดาบเรืองแสงไม่ต้องพิทักษ์โลกา ไม่ต้อง
พร้อมยิงนะคะ
มี อาวุธใด
แค่รักพระเจ้า
แค่รักพระเจ้าด้วยทั้งหัวใจ ยอมเชื่อฟังและทำตาม
แค่รักทุกคน
แค่รักทุกคนเหมือนรักตนเอง
ยอดมนุษย์ตัวจริง
ยอดมนุษย์ตัวจริงใช่เลยไม่ใช่นิยาย
จังหวะนี้นะคะน้องๆคนไหนที่แบบเต้นออกลีลาลวดลายนะคะก็ถ่ายคลิปส่งมาให้เราก็ได้นะคะเดี๋ยวเราเนี่ยจะขึ้นหน้าเพจไว้ให้เลยนะคะ พร้อมกันค่ะ
แค่รักพระ เจ้าด้วยทั้งหัวใจ
ยอมเชื่อฟัง
ยอมเชื่อฟังและทำตาม
แค่รักทุกคน
แค่รักทุกคนเหมือนรักตนเอง
ยอดมนุษย์ตัวจริง
ยอดมนุษย์ตัวจริงใช่เลยไม่ใช่มีแค่รักพระเจ้า
ตอนสุดท้ายแล้วนะคะ
ด้วยทั้งหัวใจ ยอมเชื่อฟังและทำตาม แค่รักทุกคนเหมือนรักตนเอ
ยอดมนุษย์ตัวจริง
ง ยอดมนุษย์ตัวจริงใช่เลยไม่ใช่นิยาย
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับบทเพลงซูเปอร์ฮีโร่นะคะในช่วงต่อไปเนี่ยน้องๆก็ต้องตั้งใจเรียนตั้งใจฟังให้ดีนะคะเหมือนที่พี่การย้ำทุกอาทิตย์เลยนะคะว่าคำตอบของคำถามเนี่ยก็จะอยู่ในบทเรียนทั้งหมดนะคะเรื่องราวในทีนี้จะเกี่ยวกับการรบยังไงทำไมพวกพี่ต้องแต่งตัวแบบนี้เราจะไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะไปกันเลยค่ะ